แวมไพร์อีสปอร์ตจากไทยแลนด์ครับกำลังดวลกับบูมจากประเทศอินโดนีเซียครับสโตนออกไปยิงครับแต่ล่วงไปแล้วครับสโตนนะครับบูมอีสปอร์ตครับปีนเข้าหน้าต่างมานะครับและโทนี่เคกำลังจะเข้ามาดวลครับโทนี่เคเข้ามาในห้องโทนี่เคล่วงไปอีกหนึ่งครับแล้วแวมไพร์จะเอายังไงต่อนะครับเท่า2คนที่เหลือนะครับวิ่งเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะโดนซ้ำครับล่วงไปครับเอายิงครับล่วงหนึ่งแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวจะรอดหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้เฟสแคนวินทอเลสจากไทยแลนด์ครับโดนอินโดนีเซียยิงล่วงไปแล้วครับแล้วตอนนี้ก็เหลือเพื่อนอยู่อีก2คนครับจะเข้ามาช่วยแล้วแล้วเพื่อนก็ช่วยแล้วครับมอรูนไฟยิงไป1ตัวครับแล้วตอนนี้เหลือ2ต่อ1ครับเอาละครับจะทำยังไงกันต่อครับ2ต่อ1ไทย2คนอินโดนีเซีย1คนจะรอดหรือเปล่าครับเอ้าล่วงไปก่อนแล้วครับจะเหลือ1ต่อ1ครับตอนนี้นะครับแวมไพร์ได้ kill ไปทั้งหมด18 kill แล้วนะครับยิงเยอะมากๆเลยนะครับแล้วตอนนี้แวมไพร์เขากำลังจะขึ้นชาร์จ BTR ที่อยู่ด้านบนครับเขาจะชาร์จได้หรือเปล่า3ต่อ1ครับเข้าไปในห้องยิงครับ
เข้ามายัด
เข้ายัดจับช็อตเรียบร้
drop shot สวยงามแวมไพร์20
อย
kill ยัง
เกมนี้นะครับเพื่อนๆขอบอกนะครับว่าโคตรมันเลยนะครับแวมไพร์อีสปอร์ตจากไทยแลนด์นะครับยิงเยอะมากๆจะถึง20 kill หรือเปล่าแล้วเขาจะได้แชมป์ได้กินไก่ในเกมนี้หรือเปล่าเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับกับเกมที่5ครับ ไปครับ
ใช่ครับผมเสือเซียก็มี position เล่นแล้วใกล้ๆมีเฟสแคนครับโอ้แล้วเฟสแคนแยกเล่น1-1นะ
แล้วโอ้
มอร์แมนโดนตัดยาง
ต้องถอยนิดนึงครับเอ้า
สเปรย์ล่วงผมว่าล่วงนะ
วอแมน เอ้า
นี่ไง
วอแมนครับผมถามจริง
โอ้มอร์แมนเป็นช็อตผมไม่ให้เป็นช็อต error play เลยฮะ
error เลย
ตรงนี้มีการใช้เกิดขึ้นแวมไพร์เจ้าบ้านพลังเจ้าบ้านจะมีประโยชน์แค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยปาดหัวเลยครับชเวฟ
เอา ได้หนึ่งเป็นพลบิดครับแล้วข้างเข้าข้างเข้าโตนปืนต้องชายขวาหนึ่งสองไป
เฮ้ยสวย แล้วต้นเอาสิ สวยโอ้ย
ว้าว ยัมมี่ครับกูจังหวะกดค้าง
ถ้าปาระเบิดไปอาจจะได้2เลยชเวฟไปได้เอคูมาตอนนี้ได้เปรียบผู้เล่น 3-2อย่าเอาแต่โทนี่ระยะนี้
แล้วดิโทนี่ยัดห้องโทนี่ ปั๊มเฮ้ย
เฮ้ยทำไมยามี่เขาเอาจังอะ
ยังไม่ให้สองสุดท้ายอะไรไม่คอบอกเดี๋ยวดูต้องถึงมือต้องถึงมือแล้ว
เขาเจ็บ เฮสองสวย
เจอแล้วตัว
เจ็บหนึ่งแล้ว2-1เรียบ
เรียบ
เรียบ
เฮ้ยกระสุนหมดเว็บไอ้เว็บกระสุนหมด
เรียบเพอเรียบเพอ
ยังดีแล้วมันลั่นนิดนึงจมขอไป
อินเนอร์เขาเรียก
โอ้โหแต่ยัมมี่ครับให้ดุจริงจังหวะสวนไหนสวนไหน
2คนเอาไม่อยู่ฮะตะโตนกับโทนี่เคนะ
เอ้าแล้วดูเขาจังหวะจะเล่นอย่างดีครับ
เซตได้ผมว่า reset ได้อยู่
โอ้พีพีแกเข้ามาช้าครับ แกทิ่มถูกที่ผมบอกเลยนะวิกฤตเหมือนกันนะ2-4ตรงนี้เนี่ย
เราไปรออะไรอ่ะ
แต่ด้านล่างมีปลาเหมือนกันครับง้างๆตรงนี้อยู่ เอาละครับเขารู้แล้วฮะ
หูย 30 damage ครับผม ตรงนี้ชาเวฟจั่วใส่แถมก่อนครับผมแม่ลึกลงมา
อ้าว
งานนี้มีแค่3คนเท่านั้นครับผมตัดเราเป็นคอออกไปได้เลยครับไฟนี้เข้ามาปิดงานโดยสัตโตนเลยครับ
โอ้โห แล้ว รีบซ้ำ โอเคครับผมแม่ยังกลับบ้านได้
ผมอัปเดตไปแล้วนะท่านผู้ชมครับโทนี่เคเปิดเลนน็อกดาวน์ไปชอปเปอร์ยิงรถระเบิดใส่อาดิลุกมาแล้วครับผมฟีดไทยต่อเนื่อง2ฟีดจังหวะนี้ออกต้าพยายามจะยิงกดหลังมาชาเวฟตัดได้อีกหนึ่งเป็นไลมอนก็สวยงาม
นี่ไงครับ โอ้จังหวะลงหลุมอีกเม็ดหนึ่งไม่พอตัวนี้เค แล้วดูครูขับตามมาแล้วขับเลยหลุมมาหน่อยออกขวาลงเนินต่ำ โอ้โหแล้วยังครับเพราะ
โอ้ยั่วจัดนะ
ยังกดไม่ลงครับยั่วมือครับตัวนี้
ยั่วไหม
ขับเช็คอยู่แล้ว โอ้แกลงหลุมไปแล้วผู้ชมครับสองคนนั้น
มาแล้วฮะ
ผมหนึ่งว่ามุมสูงแล้วแม่คอขับรถตำรวจตามมาใช่ไหม
ตาโตนไปเปิดหัวคู่ซักซี่เปิดหัวเหมือนกันเป็นซีโร่ครับผมชเวฟได้คู่จากเกมไป7
แล้วหมดเลย
kill ไปแล้วครับ Vampire สปอร์ตนะซักซี่ปิดทีมซีเคทออกไปเหลือแค่คนเดียวหรือเปล่าพี่ดิวมันจะเหลือแค่คนเดียวนะทีมซีเคทวิกฤตจัดเลย
ถูกต้องครับ โอ้ซีเกตครับยังเมาอยู่นะพาราตินซัดอดิลุกครับออกเกมเหมือนกันครับแม่จังหวะสตีลคิวมาแล้วชัวร์ซัดโอริโยอีกหนึ่งครับยูดูโอ้แล้วสวนหายครับเหมือนใจโลหมุนไม่ทันนะเมื่อกี้
โอ้แปลว่าต้องไปตั้งค่าใหม่นะแล้ววงอัปเดตมาให้ BTR ฮะ
โอ้แล้วไลมอน
ตรงนี้ไลมอนไม่มีที่เล่นแล้วยิงมาจากชาเวฟหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นชาเวฟ BTR ไปจวดใส่อีกหนึ่งน้องก็เพบุ๊ก
เรียบร้อยครับ
โอ้โดน 2ทางฉันรับไม่ไหว
โอ้9คิวแล้วขวาเปิดครับเกือบกันโทนี่เคครับไหลเกือบหลุด
แต่ไลไซนี่น่าจะต้องมีการติวจากโค้ชเอาฮะตรงนี้
โอ้
มันคือ skill play ล้วนๆเลยนะครับ
จริงครับช็อตเมื่อกี้คือ ต้องบอกว่าเอาจริงโทษใครไม่ได้นะ
โทษใครอย่างนี้
ไม่มีนะครับคือจังหวะยัดเข้าไปเนี่ย
โทษตัวเองนะ
แม่เติมนะที่
เลสเฟสแล้วเลยเป็นก่อไปได้เมอร์ลัดเขาทำแล้ว
เดินแรง หายสอง
แบบนี้น่าจะอนาฮิเลใส่ชาเวฟจุกซ้ายจุกขวาแล้วขึ้นมา3ต้องปิดให้ไวปิดให้ได้แล้วปิดได้ไม่เสียน็อกดาวน์แวมไพร์ครับผม
ขวา โอ้โห
12 kill ฮะ
3-0พูนสวัสดิ์ครับแวมไพร์
โอ้โห
ให้เยอะจริงชมครับแล้วโอ้โหเหมือนของกำลังขึ้นนะ
ผมบอกเลยว่าถ้าของขึ้นหยุดไม่อยู่นะฮะ
ถูกต้องครับ ตัวเซรีครับแล้วโอ้โหแกใช้เกาะคุ้มจริงคุณ แดงเทือกแล้วสักซี่สวนเบอร์โตน็อกหนึ่งแล้ว เอยูจีคุณหกเมื่อสักครู่นี้โรสแมรี่
ไมกี้น็อกดาวน์ไปจากโทนี่เคครับผมแล้วเอ้าไป last shot มาครับผมทางด้านอื่นนะดิปต้าไปเก็บชัปเปอร์จากเกมไปเมกาไมล์จั่วใส่อิฟต้าจากเกมเช่นเดียวกันครับผมจังหวะนี้เหลือ8ทีมแล้วฮะยูดูออกไปอันดับที่10นะสักพักใหญ่แล้ว
อาริโก้จบอันดับที่9เรียบร้อยเพียงกับมี3คิวครับ
ตรงนี้ ใช่ครับผมแมมไพร์ขึ้นอันดับที่2แล้วนะจากคะแนนเดียวไทม์ตรงนี้ถึงแม้ PTS เนี่ย เป็นรองแต่ว่าเขานับ kill ไปด้วยนะครับนับ elim ไปด้วยท่านผู้ชม
ต้องครับ
วงยังเล่นได้อยู่สำหรับแวมไพร์ครับบนเนินหน้า
โอ้โหแล้วไหลมาต่อ
ส่วนเฟสแคนต้องรอรับการมาเยือนของเพอร์ซิจาอีโวตครับ
ต้องครับ
และเป็นเกมที่ใน buff เขาด้วยนะเพราะว่าเขาเว้นเกมเว้นเกม
เกมติดบัฟมานะ จะยิงคมขึ้น 15% เนี่ยเพราะว่าเล่นเกมเป็นเกมไปแล้ว
ใช่แล้วดูออกมอไซค์มาแบบนี้ไม่สวยนะเพราะว่ามันเหล็กมันเนื้อหุ้มเหล็กไงพี่ดิว
เฮ้ย มอไซค์ เอาแล้วติดหิน แล้วเฮ้ยเฮ้ยเคนนี่
สวยงาม
โอ้โห โทนี่บอกเคนนี่เหมือนซ้อมยิงเป้าครับ
เฮ้ยใครลัดอะ สวยอยู่มีคนลัดมานะแต่ว่า damage สุดท้ายเป็นของเราครับ13 kill
แม่เผลอไปไม่ได้
ภาวนาให้ได้ไก่แล้วกัน
เฮ้ย
ถ้าไก่มีผมว่าไม่ถึง20นะ
โอกาสแซง17 คิวของเซมนายมีสูงนะ
ใช่ครับผมแล้วตอนนี้ชาวเวฟเนี่ยกดไป6แล้วฮะคนเดียว
ของกำลังขึ้นเลย เกมนั้นยิงเท่าไหร่นะไอ้เคนนี่น่ะ
อุ้ยคุณเคนนี่สิ8 kill
ไหวครับเดี๋ยวน้องให้
เนี่ยคุณหยาบอีกแล้ว เอาละ
โอ้โหแล้วยัดมาเน็ตลงอาหาร2ครับแต่มาไฟยังอยู่แล้วซ้ายจะเข้าตรงนี้ชมครับเดฟได้ลาบันคอมาหนึ่งวิทเลสเน็ตน้องทางฝั่งตัวซักซี่ไป
ใช่ครับผม
เก็บเดฟออกเกมไปหนึ่งเหมือนกัน
เอาเลยครับเสียแค่น็อกดาวน์เท่านั้นสำหรับ Vampire สปอร์ตตรงนี้อันดับที่8เป็นเซมนายหยุดความร้อนแรงไว้กับเรดเฟสพยายามจะมาชุบต้องมีเนตหรือเปล่าแล้วเนตลูกนี้เขายัดมาหาออนเซน ไม่แต่ไม่ถึงเลยครับไฟเผามาซักซี่เลื่อนรถแบบนี้ได้คิวครับผมเฟสแกนเอาฮะ2
เป็น แต่
ต่อ 3 2 ต่อ 3เอ็มมาไฟลิน ออกสายพี่ไฟหรอปีมุมคอนวิ่งมาจังหวะหันหลังใจเย็นๆแล้ว
เอ้า โอ้โหซ้ายทีขวาทีครับยังงงอยู่เอาออกมาเป็นเลสหายหนึ่ง อย่าบอกครับว่าไฟจะแตก
สวย
ยังดีว่าไฟเอาให้
เอ็มมาไฟเอาให้ 2-1 ใจเย็นได้ใจเย็นได้ 2-1ยังไงดึงจังหวะรอเพื่อนหรือเปล่าแล้วเฮ้ยต้องมี2เดนอย่าบอกอย่างนั้นต้อง
สามก่อน เอ้า แล้วเฮ้ย เอาเล็ด ดิน เฮ้ยโอ้โห้
เฮ ยยังมาไฟยังมาช่วยชีวิตไว้ทันเลยครับ
โอ้ใจจะขาดทุกผู้ชมฮะ
เฟสแคนได้ไปต่อครับผมตอนนี้ทีมไทยติด top 6 3 ทีมฮะ เฟสแคนตรงนี้กับกิ๊กแฟมขึ้นมาชาร์จได้มาไฟมาคนเดียวฮะโอ้โหมาคนเดียวแบบนี้ไม่
เอา เอ็มมาไป
เขาเรียกว่ารอดยากฮะ
โอ้ไปเดี่ยวเที่ยวหวันครับโอ้นี่ไงมีก้าเก็บเอ็มไว้ออกเกมไป
ใช่ครับผม
เราได้เช็คโอ้โหตกใจมุมนี้ แม่วิธีฮักกดใส่ประตูเกือบแตกเหมือนกันแล้วมุมนี้ต้องเข้าบ้านครับ
ใช่ครับผมสโมก 1ลูก
2-4ครับออนเซนพี่วินกับออนเซนตรงนี้
BTR มีบ้านให้เล่นที่สวยนะเป็นบ้านคอกม้าครับ
ครับผม
ด้านเรากาวชาเวฟจั่วใส่ชัวแล้วยังไงต่อฮะเฟิร์สเอาดายยิงใส่เฟสวินเลสลงได้ลงจากรถได้ใช้สกิลซุปเปอร์ไซย่าฮะ
นี่ไง แล้วดูจังหวะนี้พลังที่กับวินทเลส
ระเบิด ยังไง
ปัดระเบิดได้
ได้หรือเปล่าไม่รู้จะเวฟเอาไป2แล้วฮะจังหวะนี้สะบัดกลับมารีไวน็อกดาวน์ไปจ็อปเปอร์ได้รีไวตอนนี้กลายเป็นไทยแลนด์คอนเน็กชันแต่สเปรย์ข้ามหัวโอ้ไม่ให้เกียรติดีเซเวียเลยนะแต่ข้ามหัวดีเซเวีย
แต่กำลัง เราเป็นกระบายได้อีกหนึ่งเวลาเป็นคอน็อกสองครับไปพายงงครับโผล่หน้าไปดู
อ้าวแล้วแต่ชเวฟจะยุบขึ้นมาชเวฟไหลตายพอดีจบเกมไปแล้วตอนนี้ดีเซเวียเหลือคนเดียวที่ยังแอคทีเวทอยู่แล้วเฟสแคนจบอันดับที่6 ถือว่าไนท์ทายครับผมช็อตนี้
ไม่ โอ้แล้วไหลข้ามเนินมาแล้วเอาดิเอาดิอุ้ย
มาวัดคม วัดหูย
เจ็บจริงครับเมื่อกี้ครับ
เฮ้ยหลังไง
ต้องแชร์ยานิดนึงอาจจะน้ำมันก่อน
น้ำสำหรับเด็ก
น้ำหมอมี
โคลาตับเอาเลยก็มาจั่วใส่เลยเป็นคอน็อกอีกครั้งหนึ่งก็ผมมึงขึ้นมาเองนะ
เนินข้างล่างน้องชายหันไปมองก่อนน้องชาย
ระเบิดปิดงานไปฮะดีเซเวียจบไป1ทีมเหลือ4 ทีมฮะ
แล้วคุณดูวงข้างล่างไม่มีใครเล่นครับอยู่ข้างบนหมดเลย
เอาเรื่อง BTR ขึ้นมายัดเจอสโตนเบรกไว้1
ผมถามจริง หมุนการสโตนได้หมดเลยครับล่วงหายสอง
นี่ไง โอ้คอมโบสโตนกับโทนี่เคนะฮะท่านผู้ชม
ผู้ 18คิวครับบอกเลยว่าขออนุญาตแซง
18 คิว เกินปุยมุย
แล้วดูครับงูกินหางครับไล่ต่อครับตัวเซีย เราดูครับ
คือตอนนี้
พร้อมมา 3 ครับ 3 1
ไม่คือมันวงสุดท้ายพี่ดิวต้องรีบเคลียร์แล้วครับเพราะว่าไม่งั้นปูตนเข้ามาต้องรีบเคลียร์จริงๆฮะแต่ตัดสินใจที่ถูกต้องเข้ามายัด
ถูกต้องครับ รับยัด
ดอกช็อตสวยงาม Vampire 20 kill ยัง
รับช็อตเรียบร้ อย10 ซาเวฟ เอ้า
เฮ้ย
ชอปเปอร์ใจเย็น
พี่เกน็อกดาวไปแล้วดูจังหวะนี้ไอเจไหลใส่กิ๊ก
แล้วอีกลูกหนึ่งเอิร์ธ
เนของเอิร์ธซีสเปค่ามาเป็นเมกะไมล์ตัดชนะ
รัวจัดกันแล้วดูครับยัดครับล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสาม
เหลือคนเดียว
เด็ดอีกสักลูกจบไหมมุมนั้น เรียบร้อยครับโอ้โหเซอร์เซียโถมใส่
2 4-3 4-3 จะเวฟขึ้นมาค้ำก่อน
แล้วเห็นงูครับชัดเจนครับเจเวฟแล้วเจเวฟโอ้โหสายเปิดเอิร์ธกดไม่ลง
เอิร์ธพลาดไปหน่อยแล้วเนี่ยลูกนี้น่าจะเข้าหลังหินแล้วครับ ใครก็ได้ฮะ
โอ้โหโถมเนต
จีโอ้โห อันเจได้ชเวฟไป2-4
<laughs>
ยากเลยครับสำหรับเกมนี้ Vampire แต่ถ้าเซอร์เซียได้ไก่ก็เป็นไก่ให้คนไทยเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วไหลเพิ่มอีก2 ลูก3 ลูกตัวนี้เคเจ็บจัด
โอ้โห ยากจัดแล้วเขาเดินสี่
แล้วออกเลยครับไม่ให้ครับ
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้าง ดีเลยฮะเรียบร้อยเซอร์เซียอีสปอร์ตมาแล้วครับผมไก่แรกของประเทศไทยฮะซึ่งเกมนี้
เรียบร้อย เซอร์ซี่อีสปอร์ต
เผลอๆ Vampire คะแนนรวมเยอะกว่าเนื่องจาก
เยอะ
kill ไป19ฮะสถิติเลยแล้วเมื่อสักครู่นี้ชเวฟ9
ต้อง
kill บ้างหรือว่า10ผมไม่แน่ใจนะ
10แล้วครับก่อนจบ10 คิว
ใช่เหรอ
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมครับในส่วนของตารางคะแนนเกมนี้20 kill ครับผม Vampire
ครับ
สถิติใหม่นะครับถึงแม้จะไม่ได้ไก่ก็ตามครับ26คะแนนนะครับผม เซอร์เซีย20คะแนนครับผมมีทั้งหมด10 elim ครับกิ๊กแฟม8คะแนนนะ BTR 7คะแนนเท่ากับดีเซเวียเฟสแคนครับผม5คะแนนเท่ากับเซมนายพลิจาอีโว4คะแนน GE 4คะแนนครับอัลเตอร์โก้3คะแนนบล็อกเกมมิ่ง1คะแนนนอกนั้นไม่มีคะแนนเลยครับ
เรามาดูคะแนนรวมครับผมนี่ครับ Vampire Esports จากประเทศไทยนะครับ60 คะแนนแซงขึ้นมาเป็นอันดับ1ได้เลยนะครับอันนี้ยังไม่มีไก่เลยนะครับเนี่ยส่วนทีมเซอร์เซียนะครับที่ได้ไก่ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคะแนนก็ขยับขึ้นมาอันดับที่ 6 นั่นเองส่วนเฟสแคนนะครับ ทีมไทยอีกหนึ่งทีมอยู่อันดับที่ 11 นะครับส่วน Infinity Thailand ครับที่อยู่อันดับที่ 20 นะครับยังไม่ได้ลงแข่งนะครับ โอเคสำหรับไฮไลท์การแข่งขันสนุกๆนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูไฮไลท์ช็อตสำคัญในการแข่งขัน PUBG Mobile ของทีมชาติไทยก็ฝากเพื่อนนะครับกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปไฮไลท์สุดมันในคลิปถัดๆไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนไปนะครับเรามาดูจำนวน kill กันหน่อยเลยนะครับ นี่ครับชเวฟนะครับเกมเมื่อสักครู่นี้นะครับจัดไป11 kill ลาเวนคอร์4 kill ชัปเปอร์จากทีมเซอร์เซีย4 kill ส่วนโทนี่เคครับได้ไป3 kill นั่นเองโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ